โอ้งดงามนะครับ พื้นที่ใช้สอย สุดยอดมากนะครับ
พื้นที่ใหญ่ ไปเปิดไฟให้ค่ะรอสักครู่
อยู่แล้วรวยนะฮะ
ห้องครัวใหญ่
บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยครับ
ไฟเปิดไฟตรงไหนบ้าง
มีอ่างซิงค์มี เตานะฮะ เตาไฟฟ้าด้วยฮะ เมื่อก่อนเจ้าของอยู่เองนะฮะ เดี๋ยวนี้ก็ ปล่อยเช่าครับ เพราะว่ามี การเปลี่ยน เคลื่อนย้ายของการใช้พื้นที่นะฮะ อันนี้ประตูบานใหญ่ฮะ นี่เราก็มาดูห้องต่อไปนะฮะ ทุกห้องจะมีห้องน้ำนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นห้องนอนได้นะฮะ หรือห้องทำงานก็ได้ อันนี้เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่นะ หรือว่าเป็นห้องตู้เสื้อผ้าก็ได้ ตู้ไฟจะอยู่ห้องนี้นะ เป็น load center 3 เฟสครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นนะ
จะมี1 step มี shower ห้องน้ำ โอเค
ห้องน้ำห้องไฟห้องเล็กห้องเดียว
คือ มีห้องน้ำน้อยหน่อย โอเค นี่ก็มีห้องนอนอีกห้องหนึ่งมีห้องน้ำด้วย ดู shower ครับ
เห็นไหม
มีแอร์ทุกห้อง โอ้ ห้องน้ำห้องนี้เป็นห้องสไลด์ บานสไลด์ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่ ที่ดีที่สุดคือทุกห้องเปิดออกมามีสวน อันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด อ๋อใช้ล็อกแล้วนี่ มีประตูล็อกอย่างมิดชิดนะฮะ ล็อกในล็อกนอก ล็อกหลายชั้น มีต้นไผ่เลยฮะ วิวสวยมาก หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ ย่านพระราม9 MRT สุขุมวิท นะฮะ MRT อโศก ทะลุกันฮะ Airport Link หัวหมาก ครับ มีบันไดขึ้นนะฮะ ห้องนอน มีแอร์ทุกห้องครับ อากาศดีมาก มี สวยงามครับ